ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้เราก็มา ตกปลาที่อ่างประแสนะครับพาทีมมาที่อ่างประแสนะครับ เราจะมาอยู่ที่นี่2 คืน 3 วันนะครับ ก็จัดทริป ขนของมา3คันนะครับมา3คัน โอเคนะครับเดี๋ยว รอลุ้นชมผลงานกันนะครับ
หนาวครับโคตรหนาวครับ กระแส
นี่มาที่อ่างประแสนะครับลมแรงมาก ลมแรงมากเลยไม่รู้จะตีเบ็ดจะ work หรือเปล่านะครับ ไม้ก็สวยอยู่นะครับ เราเพิ่งมาถึงเนาะมาถึงแล้วก็ลงของ ลงเบ็ดแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่า เราจะมีแต้มไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวติดตามชมผลงานครับ นี่บรรยากาศเช้าวันที่2นะครับ เราย้ายที่ นะครับ เราย้ายหมาย ย้ายที่ ย้ายฝั่งนะครับ แล้วเราก็กำลังจะกินอาหารเช้ากัน ต้มปลากด มีปลากดแล้วก็มีกุ้งตัวหนึ่ง โอเค ให้ดูบรรยากาศนะครับ คลื่นค่อนข้างแรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกินอาหารเช้ากันนะครับ ต้มปลากด บรรยากาศรอบเขา บรรยากาศดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับว่าเรา จะได้แต้มไหมนะครับ โอเค นี่เราก็กำลังจะตีเบ็ด กำลังตีเบ็ด โอเค เดี๋ยวเราชมผลงานวันนี้ครับ ทุ่นครับ ทุ่น เราตีเขาทุ่น โอเค
ไป ถ้าหนีดึงก็ปล่อยหนีไปก่อน
พี่ต้นก็เปลี่ยนไหมอ่ะ
ถ้าหนี
เอาแล้ว เอาแล้ว ยี่สกเข้าเร็ว
ดึงเลยดึงเลยถ้ามันไปถ้าหนีจะดึงแล้วดึงเลย
speed สุดแล้ว speed สุด speed สุดแล้ว
ซอจอเชือกหย่อนแล้วเหรอ
เออ
โอ้ผู้ชายแบบบ้งกันแน่เลย
ซอจอเชือกหย่อนพอแล้วเหรอ
อ้าว
ติดเหรอ
มันยังอยู่มันยังอยู่
ติดไปอ่ะ
กูปอขวทุ่งเอ้ยขวทุ่งนะจ้าเนี่ย
โอ้ให้ตายเหอะ
เดี๋ยวไปโลกก็เตรียมตัวไปโลก
โชว์ไป
ปอติดนะปอกระโดดกระโดด
ยังอยู่ยังอยู่
ไปอ่ะ
ยังอยู่
โอ้ย
ชูไป ชูชุดพร้อมนะชูลงไปเลย ไปเร็ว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 
ไทยก็ไป
เร็วเร็ว
โอ้ยติดทุก
จับไว้จับไว้
เฮ้ยยังหัวตัวได้เนาะ
เฮ้ย
ยังไงนอนเราทั้งวันเลย
เป็นหนูอีหนูตุนหัวพระเอกก็ซื้อ
หนึ่งนอตัวเดตุ้งเก่งจับเลยจ้าซื้ออ่ะ
โอ้จะนอนได้ต่อเยอะนอเยอะนออยู่
เป็ดเลยพี่
ย้อนเกินย้อนเกิน ตึงไว้ตึงไว้
เอาเพื่อนไหมเอาเพื่อนไหม เอาเพื่อนไหม
นี่จริงกระโดดกระโดดฮะไปอ่ะ
เฮ้ยซ้ายกางเกงใน
ไปเก็บเป้าอ่ะอย่าติงกระโดดกระโดด
เออเอาปืนไปด้วยก็ได้
ทุ่นเนอะนี่คือขั้วยอตัวทุ่นเนอะ
ลากทุ่นห่อ เออลากทุ่นเนี่ย ไปเลยอาจารย์
ไม่ป้อปอไปนี่เราตัว
ลูกเขาสายใหญ่นะ
ตั้งหนอปอตีถูดอกอ่ะ
จากนี้ถ้าจ้ากูปอเลยทุ่นเหรอกูจะจู้ จู้ลงไม่เยอะเชียวแต่ยังยังเยอะทุ่น
ต่อให้ก็จานก็ต่อลูกเนาะฮะก็หาหมดแล้ว
นอกเกตุเจใส่ผู้ต่อเดี๋ยวจะ ลีโอ้
ปวดตากูนอนนอนจากโลกไม่นอนเลย
ตานอเลยโอ้ย
มดจะหนอเก็บเก็บแท้ มดจะหนอเก็บ
เคลียร์ตรงนั้นเลย
ตัวจะไป
แสดงว่าปลาเข้าเย็นนะ
เดี๋ยวปลาเข้า
ก็ล้างรอจู่เนาะ ล้างรอจู่
Kuv twb pauv tag mas kuv thiaj nyob nyob tos kuv thiaj li muab kuv lub xov tom saib, kuv thiaj xav tas, kuv tsis nyob mas ib tug noj. ใส่สำลีหรือยังเนี่ย
Yog ob tug ua tsis loj tes has ob tug khiav khiav ntawm thuj ne plam tes.
Nyob hauv tus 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 yog.
รอบนี้ทำให้ตื่นเต้น ทำให้เรามีไซส์มากขึ้น
โอเคนี่ผลงานนะครับ ก็ได้กุ้งตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ ตัวเล็กสี่ตัวแล้วก็ปลาบึกสองตัวนะครับ ลงกินกลางคืนนะครับโอเคนี่ก็เป็นผลงานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามในคลิปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ที่นี่ประแสนะครับโอเคขอบคุณมากครับ